เฮ้ย
เอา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 ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
โอ้ยถ่ายไม่ไหวไม่ไหวเลยจะถ่ายใครดีเนี่ย
เฮ้ยลงไปเอาไม้ออกดิ ยังจะฝืนอีก
โอ้ เฮ้ยโอ้ เงี้ยของแท้ เฮ้ย ขอนไม้ก็ไม่ใช่อุปสรรคแล้วงั้นน่ะ
พยายามมีให้เห็น
ขอนไม้ก็ไม่เป็นอุปสรรคแล้วครับผม
ทำไมไม่ไปแกล้งทางนู้นบ้างอะ ทำ ทำไมไม่ไปแกล้งทางนู้นบ้าง
ดูครับดูท่านผู้ชมครับ <laughs> ดูท่านผู้ชมครับ โอ้โหน้ำใจช่างงดงามเหลือเกิน ว้าว ว้าวว้าว
นี่แหละคนขี้แกล้งอ่ะ
เอา
ขี้แกล้งมากเลยอ่ะ
โอ้โหจบสวยด้วย โอ้โห ตัดทุก
ดูดูเสร็จเลย
ตัดตัดทุกเกียร์ โอ้โห ไม่มีใครหลงกลเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเฮ้ย ว้าว อ้าว อ้าวโซ่หลุดในด้วย
กระแทกกระแทก
ไอ้เท่ไอ้โซ่มันหลุดเข้าไปขัดสเตอร์หน้า
เนี่ยมันม้วนอยู่ม้วนอยู่เท่ ม้วนอยู่ม้วนอยู่
อ่าแล้วใครข้างล่างอีกอ่ะ
ใครวางไม้รับผิดชอบด้วยนะ
พี่เอกมานี่แล้ว
แทงเครื่องแตกอ่ะ
นี่นะ
ไม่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 มันเลยไม้มาแล้ว
หาโน้ตมา ดึงไม่ได้เอาเชือกก่อนโล เอาเชือก